เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้อยู่ในการ Phatting TV กับผมเอิร์ธนะครับ ตอนนี้เราเป็นซีรีส์ใหม่ชื่อว่า Survivor เอ้ยชื่อว่า Survivalseries EP 1 นะครับผม โอเค เรามาเปิดอะไรนะ Survivalseries นะครับผมใน EP 1 กันนี้นะฮะ ก็จะบอกว่าเป็นซีรีส์ใหม่นะครับแห่งการลงอีกแล้ว ไอ้หลังๆนะไม่ใช่ซีรีส์นะนั่นจะเป็นแบบธรรมดาฮะทำไปอะไรเรื่อยๆฮะ เป็นโลกอีกโลกหนึ่งฮะ ก็ทำไปเรื่อยแต่อันนี้เป็นซีรีส์นะ แยกกันด้วยนะฮะสองโลกนั้นนะฮะ โอเค ตอนนี้เรามาเกิดที่ไหนเนาะตรงนี้รู้สึกว่าจะมี dungeon ใช่หรือไม่ โอ้ว้าวเรามาเกิดที่ดีใช่ บันทึกพิกัดฮะ เหมือนเดิมฮะ ผมเคยสอนไหมบันทึกพิกัด หรือว่าไม่เคยสอน ไม่เคยละพูดเล่น นะผมมาคิดทฤษฎีนี้ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนไม่อยากตก dungeon ตอนนี้ โอ้โห ของเป็นล้ำค่า เรามาอยู่ที่ถูกจริงฮะ เกิดที่ถูกมาก แต่ dungeon เยอะไปหน่อยนะบางที เยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อย แล้วไปสวน <laughs> ทำไมผมชอบเรียกแล้วไปสวนละ EP 2เราค่อยมานะ จะสังเกตว่าผมจะเล่นทำไม ผมเล่น EP 15เพื่อให้มันแบบไม่ยาวฮะ มันไม่ยาวไม่สั้นเกินไปนะ ผมว่า 15 นาที ถ้าเล่น 30 นาทีอย่างเงี้ย ผมว่ามันนานนะสำหรับผม โอเค ตัดไม้เรื่อยๆฮะ ป้องป้องป้องปังปังปังเป้งเป้งเป้งปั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 ง สร้างบ้านตรงไหนดีนะ ตรงไหน ตรงไม้แล้วกันนะ เราเจ็บไม้โอ้ยเมาส์หลุดฮะท่านผู้ชม <laughs> เมาส์หลุด เมาส์หลุด หมายถึงเมาส์จากคอมมันหลุดออกจาก ช่างสาย USB มันหลุดฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมทำบ้านก่อนเนาะขุดไม้ทำบ้านก่อน แล้วก็ทำ torch นะครับผม ตามลำดับเนาะ โอเค ตามลำดับตอนนี้เราก็ต้อง craft ไม้ก่อน โอเค ปึ๊บ นะครับผม ถามว่าทำไม skin พี่ทำไม skin ผมยังไม่ลงตอนนี้นะ โอเค ให้ได้50 sub เดี๋ยวไปซื้อ skin เอ้ยซื้อ ID มานะฮะผม ซื้อ ID แท้มานะฮะ เดี๋ยวนะ ผมทำอะไรวะ ปึ๊บ50 sub ผมขอ50 sub นะครับผมกดให้ผมนะ เดี๋ยวซื้อ ID แท้มาให้เล่นเลย เดี๋ยว stream เลยอะ stream ให้ดูเลยกันไปเลย ตรงนี้เราทำขวานนะฮะ ขวาน ปึ๊บ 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 อย่างนี้ แล้วก็ทำ pickaxe pickaxe ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้ ปั๊บ ปึ๊บ แล้วตรงนี้จะเป็นที่สร้างบ้านผม เดี๋ยวผมเอาไม้พวกนี้มา ทำเป็นฐานบ้านก่อน เป็นบ้านคร่าวๆเล็กๆก่อน ตรงนี้ บ้านเล็กๆเนาะ ก็จะมีแค่ที่เตียงนอนเนาะกับ เล็กๆก่อนนะนี้ฉบับย่อสุดๆนะ อะไรวะเนี่ยได้ซีด ฉบับย่อสุดๆนะ แล้วเตียงนอนอยู่ตรงนี้ประตูมีประตู โอเคนะ เราต้องทำอะไรที่มันจำกัดกันนะ ประหยัดนะประหยัด ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วเข้าบ้านทางนี้คาประตูได้ไหมเอ่ยไม่ได้ <coughs> ไปตัดไม้ก่อนนะ โอเค นี่ผมว่าเร็วๆนี้ผมว่าจะ ไปลองหาซื้อนั่นนะ Dead by Daylight เอ้ยเดี๋ยวนะ Dead by Daylight นะ น่าหนุกอยู่นะเห็นเขาเล่นอยู่ <coughs> โอเคเราขุดไม้ก่อนนะฮะ เรื่อยๆฮะจังหวะนี้ โอ้ย ปุ๊บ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 อยู่ตรง dungeon ก็ดีอย่างเงี้ยนะฮะตรง dungeon dungeon ก็คือถ้ำนั่นเองนะฮะเหมืองนั่นเองนะ dungeon หรือว่าเรียก cave ใช่ไหมหรือเปล่าเรียก cave หรือเปล่าวะเหมือง นั่นเรียก cave นะไม่รู้ฮะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่หรือเปล่าว่าใครรู้อะบอกด้วยผมด้วย อยู่ในเอ่ยซอมบี้ ไม่นะ ไม่นะ อย่าเพิ่งมาตอนนี้สิเว้ย ไม้เอาไม้เอาเราคุยกันได้นะ เราต้องหาเก่งนี่หว่าเราจะนอนไงวะ ไก่แล้วไก่แล้ว เดี๋ยว ผมขอกลับไปศูนย์บัญชาการก่อน เรียกว่าศูนย์บัญชาการเลยทีเดียว นะครับ โอเคกลับไปศูนย์บัญชาการของเรา <laughs> ศูนย์บัญชาการกันเหรอ เราทำอะไรได้บ้างเอ่ยเราทำ pickaxe ไปขุดหินเดี๋ยวเราไปขุดหินก่อนแป๊บนึง ขุดหินขุดหิน กูแถวนี้เนาะเดี๋ยวกลัวเจอบี้ เดสกาถุย กลัวเจอพี่บี้ ตรงนี้มัน โอ้เราต้องใช้นั่นขุดฮะถึงเราจะมีโอกาสนะครับ กลัวพี่บี้จังเลย ไม่น่าจะมี ไม่กลัวพี่บี้ผมกลัว creeper มากกว่า creeper มาทีนี่ ตายห่าเลยฮะ เราสามารถเอาอะไรนะ pickaxe ไม่ใช่ pickaxe ผิดเอาดินนี้ไปทำไม้ได้นะเฮ้ยไปทำที่สร้างบ้านได้ประหยัดงบนะ ประหยัดงบมันเหรอ เดี๋ยว EP 2เราจะมาลง dungeon กันนะฮะ ปึ๊บ โอเค โอเค you know dungeon EP 2 you know เข้าใจกันนะฮะเข้าใจเดี๋ยวเมาส์หลุดเมาส์หลุดอะไรจะหลุดบ่อยขนาดนั้นผมเสียบสายเมาส์ให้นั่นกันนะ โอเค โอ้ยอะไรหลุดบ่อยมากเลย อ้าวแล้วใครมันขุดทางออกวะเนี่ย โอเคเราไป craft ไอ pickaxe เจ้าตัวนั้นก่อนนะเพื่อเอามาขุดเจ้า อะไรนะเขาเรียกว่าเหล็กเหรอ เดี๋ยว เรียกว่าเหล็กนั่นแหละถูกแล้วแล้วผมจะอึ้งอะไรนะ ปุ๊บ pickaxe เราทำอะไรได้บ้างวะ เรามีเท่านี้เราทำ pickaxe ได้ฮะ ทำ pickaxe ก่อนเลยในวันนี้ ทำดาบได้ไหมได้ฮะแต่เรายังไม่ทำเอาของที่จำเป็นก่อน ทำอะไรได้อีก ทำดาบก่อน โอเค โอเค โอเคตอนนี้เราเอานี้ไปปุ๊บ แบ่งครึ่งหนึ่งนะโอเค ปุ๊บได้สารสารปุ๊บทำหีบกันนะ ทำ chest เรียกว่าหีบ chest หรือเปล่า chest อะไรประมาณนั้นนะไม่ใช่นะ แล้วก็เก็บของไว้ เก็บตรงนี้ไว้ไม่ได้ใช้นะ โอเคออกไปข้างนอกกันดีกว่า ตอนนี้ผมต้องการขนแกะเดี๋ยวล็อกพิกัดแป๊บ ล็อกพิกัดตัวเองแป๊บ F3 F2 ปุ๊บ เป็นสูตรของผมนะล็อกพิกัดแบบนี้เองใครมี mod ก็มาแนะนำผมได้นะ เมื่อกี้ผมหยุดคิดนิดหนึ่งว่าเอ๊ะ เราจะหาแกะได้ที่ไหน นะครับผม ได้ซีดมาเอาไปทำของกินแล้วกันเนาะ ตอนคืนจะไปวอลกับ ซอมบี้ไหมวะ วอลดีไหมวะ ไม่แน่ใจว่าจะไปวอล dungeon อีกแล้วเหรอ จะดันบ่อยจัง โอ้ย NPC ขอโอ้ยเราอะไรเราอันนี้เราโชคดีคูณ38ล้านเลยเนี่ย โอ้โห thank you โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นคนแก่ก็มี โอ้โหท่านผู้ชม โคตรเทพบอกเลย EP นี้บอกเลยเทพจัดประหยัดจริงเฮ้ยเดี๋ยวเราเอากระดูกมาเลี้ยงน้องหมาเว้ยฆ่า skeleton ตอนคืนเราแอบฆ่า skeleton ด้วย เดี๋ยวมาโดของในบ้าน NPC แล้วขออยู่ด้วยได้ไหมก่อนได้ไหม ขออยู่ก่อนด้วยก่อนได้ไหม NPC ไม่ว่ากันนะ เขาน่าจะมีเตียงอยู่ผมว่านะตามคาดไม่ผิด เราจะมาอยู่ในหมู่บ้าน NPC กันไหม โอ้ยทำไมไม่มีอะไร NPC ฮะ ในบ้านนายไม่มีอะไรเลยเหรอ ในบ้านนายไม่มีเตียงเลยเหรอ ฮะ ในบ้านนายไม่มีเตียงเลยเหรอ ฉันต้องการเอ้ยเราต้อง ผมต้องการเตียงอ่ะ ขอเตียงที่หนึ่งฮะ ไม่มีโอ้สัตว์ ติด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 ขอทานโทษนะพูดคำหยาบอีกแล้วนะฮะ ติดปากรู้สึกได้ ไม่แต่กล่องค้าว่าอะไรเนี่ย แต่เราสามารถค้าไปนั่นได้อยู่นะ แต่เรา ไม่เราไม่อยากอยู่บ้าน NPC เท่าไหร่ ผมไม่อยาก เมาส์หลุดบ่อยจังเลย ไม่ได้เกี่ยวมาแล้ว เกี่ยวกับสายสักอย่าง ใช่ไหมโอเควันนี้หมู่บ้าน NPC ไม่น่ามีอะไรให้เราชื่นชมนะ แต่ว่าเราสามารถเอาไปฟาร์มไว้พวกไอรอนทีหลังได้นะ แล้วค่อยไปพึ่งกับมันทีหลัง นะครับผม โอ้ย เหลือ2แล้วว่า เหลือ2แล้วว่า อาหารเหลือ2ฮะ แต่ยังไม่ถูกตี เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะมาลากหมาไปนะฮะ เดี๋ยว เฮ้ย หมาน้อยหายไปไหน โอ้หมาน้อยอยู่ทางนู้น เราต้องฆ่าพี่เกลตันนะฮะ ตอนกลางคืน เราจะลากหมาไปกัน เราจะรอตอนกลางคืนเพื่อวอกับเกลตันนะฮะ น้องหมากลับบ้านได้ไหม อยากกลับบ้านกับน้องหมาจังเลย โอ้ยมืดแล้วฮะ ทำไมครับเตียงก่อน ครับเตียงเป็นสิ่งสำคัญนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยมาลากน้องหมา EP 2นะ เดี๋ยวเราครับเตียงเสร็จนอนปุ๊บ แล้วก็ลาปิดคลิปกันก่อน เอ้ย หรือว่าเราจะลากน้องวอกับไอ้พวกนั้นก่อนแล้วค่อย เดี๋ยวผมจะวอกับไอ้พวกนั้นก่อนนะ แล้วค่อยปิดคลิป โอเค เข้าใจตรงกันนะ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องรีบออกมาแล้วครับ ของก่อนปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวเพิ่งมืด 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 เฮ้ย มันใช่อะไรวะ ใช่นี่หรือเปล่า ผมลืม นี่หรือเปล่า นี่ โอ้ย เดี๋ยวเพิ่งมืด โอ้ย อะไรเนี่ย โอเค ได้เตียงแล้ว โอเค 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 save จุดก่อนฮะ save ไว้ save ไว้ เอาของเก็บไว้ในกล่อง ปึ๊บ ปึ๊บ กล่องอยู่บน ไอ้บ้า ปึ๊บ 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 กินอาหารครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ต้องทำประตูฮะ ประตูครับ ทำประตู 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 โอ้ EP นี้จบยากว่ะ จบยากจริง ปึ๊บ ทำประตูฮะ โอเค ได้ประตูเป็นสามัญ โอเค ปิดแม่ม โอเค อันนี้เราก็มีความปลอดภัยแล้ว แล้วเปิดไว้ทำไมวะ เมาส์หลุด ท่านผู้ชม เดี๋ยวตั้งชื่อคลิปนี้ว่าเมาส์หลุดเลย โถ่ โอเค ตอนนี้เราไม่มีทอสฮะ อาหารเราต้องกินอาหารแบบดีๆไปก่อน ไม่เห็นมีเลยวะพวกสมองซอมบี้ normal mode normal นี่แหละ อย่าไปเอายากเลย เราจะไม่สู้เขา <coughs> ต้องการพี่เกลว่ะพี่เกลตันโอ้ย Enderman อย่ามามองหน้ามัน เกือบแล้วไหมล่ะ อย่ามองหน้ามันเนี่ยค่ะนะผมจะก้มเดี๋ยวผมอยากหันไปดูมัน creeper มาว่ะทำไง